ความใกล้ชิดระหว่างแฟนคลับกับ
ใช่
น้องคิมน้องหมาก
น้องคิมน้องหมากมีของขวัญพิเศษนะฮะที่จะมอบให้กับแฟนคลับด้วย
ก็จะเป็นผ้าเช็ดตัวแล้วก็ magnet ติดตู้เย็นนะ
เป็นการคัดเลือกจับฉลากคนที่จะขึ้นมา
ค่ะ
featuring กับทั้งสอง
ก็คือตอนที่เราก่อนที่จะเข้ามาเนี่ยจะมีการลงทะเบียนเกิดขึ้นถูกไหม
ฮะ
ใช่
คะ
ถูกต้องครับ
ทีนี้เดี๋ยวเราจะจับขึ้นมาทั้งหมด30คนบนเวที
สามคนก่อนค่ะ
เฮ้ยเยอะเยอะไปเยอะไป
3 คน
3 คน
30 คนเยอะ3 คนแต่เดี๋ยวกติกาจะเป็นยังไงเนี่ยเดี๋ยวจะบอกอีกทีจับขึ้นมาก่อน
ครับ ครับ
ขอกล่องฉลากหน่อยครับ
กล่องฉลากตายเธอเรียกได้วินเทจมาก
ฉันเรียกอะไรที่มันกอกอ โอ้ย
กล่องฉลาก
สดิ้งเหลือเกิน
เธอจะรู้จะเราหน้าเกินไปนะ
ให้หมากจับก็แล้วกันหมากหนึ่งคิมหนึ่ง
โอเคครับ
หมากหนึ่งคิมหนึ่งหมากหนึ่ง
และใครอีกหนึ่งอะคะ
หมากหนึ่ง
คิม หมากคิมพร้อมกัน
หมากคิมหมาก
หมากหัวเราะ
ได้แล้ว
ทุกเรื่องเลยนะ
ครับ ก็เป็นคนอารมณ์ดีอ่ะ เฮ้ยติด
อย่าติดเขาสิ
ลืม
เขามันผ่านการฆ่าเชื้อบรรจุเอาไว้อยู่ในกล่องแล้ว
มาประกาศสิ
ครับผม เลขที่ออก
คือ
I10
I10 I10 ขึ้นมาเลยจ้าเจ้าหน้าที่จับตัวเลยนะจ๊ะ
I10 ครับ
ขึ้นมา
เดินแบบมาเดินแบบมาเลยเดินแบบมา
เพศอะไรเนี่ย
แคทวอล์ก
นี่
เธอ
เธอ
ฉันเด็กนี่ก็แปลกพอแล้วจะขึ้นมาเสริมความแปลกอีก
สมองเธออยู่ข้างนี้หมดเลยเหรอ โอ้ยสูงมากเลยอะ
แล้วฉันก็บอกเขาว่าเธออย่าฉีดฟิลเลอร์เยอะเห็นไหมมันโป๊ะ
คิมประกาศลูก
คิมประกาศ
โอเคค่ะ
ต่อไป
A8 ค่ะ
A8 ค่ะ
เชิญครับ เพื่อไม่ให้เสียเวลาเอาอีกคนเลยไหม
อีกหนึ่งท่าน คนนี้ไม่ดูธรรมดาหน่อยจะได้ control ง่าย เชิญจ้าคนสวย
เชิญครับอีกคนนะครับ D7 ครับ
D7 จ้า
D7 ครับ D7 เชิญครับ
เว้ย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 
ระหว่างนี้เราสอบถามชื่อก่อนนะ
แต่ว่าพิเศษกว่านั้น
คือ
ตอนนี้ขึ้นมาแล้ว3 คน
จ้ะ
หนึ่งอย่างคุณอยากทำอะไรก็ได้คนที่อยู่
ทำตอนนี้เหรอ
ทำอะไรก็ได้หมากกับคิมเลือกเอา
คุณคะ คุณสโขบลืมไปนิดหนึ่งสิคะ
คะ สะโขบไง อยากจะทำอะไรฉันให้หมดเลย
อะไรก็ได้
อยากจะทำอะไรทำหมดเลย
พอกันทั้งคู่นี่ก็คันไปเยอะนี่ก็ปล่อยเนื้อปล่อยตัว อย่าไปยอมเขาสิ
ทำไมเธอปล่อยตัวยิ่งนี้
ทำไมอ่ะ
ป้าจริงดีใจเลยฟักทองดี ฟักทองดีใจเลย
ใครถ่ายรูปไว้ส่งไว้ฉันด้วย
อ่ะให้ทำอะไร
ทำอะไร
คิดไม่ออกเลยอ่ะ
โอ้ไม่เห็นจะยากเลย
เธอคนนี้เขาหน้าเหมือนมนุษย์ต่างดาวเลยอะ
ไม่ได้ เฮ้ย
อะไร
อะไรเธอกอดได้อย่างเดียว
อ่ะแล้วเธอบอกว่าทำอะไรก็ได้พอเขาจะทำเธอก็ไม่ให้เขาทำ
ฉันสงสาร
เธอเท้าเธอมันใหญ่มากอะ เบอร์50มา เป็นผู้หญิงก็ต้องเท้าเล็กๆน่ารักมา
ไม่จริง
เท้าหรือเรือเนี่ย เสือบ อะไรนะเธออย่าเอาไปจ่อไม่ให้ใครได้ยิน อย่าให้มีอาวุธให้พูดไปเลยแล้วแต่ไป
เฮ้ย
อย่าไปขยายเสียง
อะไรอ่ะเดี๋ยวก่อนยังไม่ได้ไหว้บรรพบุรุษเลยสวัสดีครับ
อุ้ยโอ สวัสดีค่ะ เมื่อเช้าคุยกับเล่ามะม่วงแล้วใช่ไหมคะค่ะสบายใจนะ
โอ้ยเธอไม่ไหว้เขาก่อนนะเห็นไหม
สวัสดีค่ะอาม่า
อาม่าทำเลยอย่างหนึ่ง
อยากทำอะไรคะ
อยากจะทำอะไร
อะไรก็ได้
ยกเว้นถอดกางเกงกับฉีกสูท เพราะว่าเดี๋ยวทางร้านเขาจะ
อย่าคิดนานนะเพราะว่าเดี๋ยวจะตัดเวลาอาม่าเอาเลยค่ะ ให้อาม่าจัดการเลยค่ะ ใช่อาม่าก่อนเลย
ไม่น่ารักแกะมาเลยอ่ะ
ถ้าอาม่าหลับเนี่ยอาม่าทำไม่ไหวแล้วล่ะ
เชิญเลยค่ะ
ครับ
คุณพี่ท่านแรกคุณพี่ชื่ออะไรคะ
อยากทำอะไรครับ
คุณพี่ชื่ออะไรเอ่ยเดี๋ยวถามชื่อก่อน
อะไรคะ
พี่อ้อยพี่อ้อยอยากทำอะไรน้องหมากทำเลยก่อนที่จะบอกกติกาการเล่นเกม พี่อ้อยถามว่า
มาจะยืนนิ่งๆให้ทำเลยครับ ไม่ทำสักทีเราทำเอง
พี่อ้อยเนี่ยยังน่ารักรู้จักประมาณตนก็แค่กอดเบาๆแต่ฉันก็ไม่แน่ใจนะว่าเรือสำเภาอ่ะเขาจะทำอะไรบ้าง
พร้อมไหมอ่ะคนต่อไป
เอาแล้วคิมไปยืนไกลทำไมล่ะ
ให้คนนี้ก่อนหนูชื่ออะไรคะ
แก้มค่ะ
น้องแก้ม
น้องแก้ม
นี่หนูเป็นชนีผู้หญิงยิงเรือนะลูก หนูอย่าอะไรมากมายบุมบาม แก้มอยากทำอะไรพี่หมากทำเลยจ้ะ
ฮะ
เออ
เอาให้ฟินไปเลยเอาให้ฟินไปเลยวันนี้
อะไรพอแล้ว อ่ะได้เวลาเพศที่3แล้ว
อยากจะทำอะไรก็ทำ อะ
โอ้ย โอ้ย
นางบอกว่าเปลี่ยนได้ไหมให้หมากอยากจะทำอะไรนางก็ทำ
นางยังมีสิทธิ์เลือก
หมากก็เสียดายอาหารที่ทานมาตอนเย็น ก็จะล้วงออกก็ไม่ได้ไม่มีภาชนะ หล่อนรีบทำเถอะจ้ะจะรีบกลับไปดูละครนะจ๊ะ
มา
กอดกัน
ขอบคุณครับแล้วไม่มีใครอยากทำอะไรคิมเลยเหรอ
สูง
นั่นน่ะสิ
น้องก็เป็นผู้หญิงมานี่เดี๋ยวพี่นาคทำให้ โอเคมาบางทีพี่นาคก็ของขาดนะคะ ผัวก็แก่ใส่แต่เกงแพง ถ้าน้องชะเอมอยากจะเติมเต็มทอมอ่ะ เจอที่ลานจอดรถนะคะ
ทำไมต้องลานจอดรถ
อะไร
ทำไมต้องลานจอดรถ
ฉันซื้อกระเป๋าหลุยมาให้น้องชะเอม ฉันรวยนะจ๊ะ ในเรื่องที่มีกันเป็นแสน เอาล่ะกติกา
กติกาเป็นไงอ้น
ทำไมเธอไม่อธิบายอ่ะ โยนมาตลอดเลยทำอะไรก็ฉันอธิบายตลอดเลยอ่ะ
sequence นี้ฉันให้เธอ
โอเคฉันอธิบายขึ้นมาแล้ว3 คนใช่ไหมจ๊ะ
ใช่
ทันใดนั้นเดี๋ยวเราจะมี prop ให้ prop ก็คือมีอุปกรณ์ก็จะมีอุปกรณ์แบบเปรียบเสมือนหนึ่งว่าทั้ง3คนเนี่ยเป็นน้องเชเอม
ใช่ ใช่
ทีนี้ว่าฉากที่แบบดุเด็ดเผ็ดมันเลยในเรื่องก็คือฉากล้มของเอะล้มล้มเดี๋ยวหน้าก็มาเจอกันหน้าก็โดนกันหน้าโดนกันอย่างนี้
ใช่
ทีนี้บอกว่าแต่ล้มก่อนล้มไปดูอ่ะจะล้มล้มล้มปึ๊บปึ๊บล้มทั้ง3คนล้มปั๊บคณะกรรมการก็คือมีคนเดียวก็คือน้องเชเอมก็คือน้องคิม
คิม
ใครล้มได้สะใจคิมคนนั้นของรางวัลก็คือ ได้หอมแก้มมา
อ๋อ อยู่ที่ คิมเป็นคนตัดสิน
แต่ เมื่อกี้อ้นกับพี่เอกบัญญัติกติกาขึ้นมาใหม่
อะไร
ถ้าใครล้มจนเห็นเลือดกบปากออกมา จะได้จูบปากหมากจ้า
ได้ ใครอยากล้มเธออยากล้มใช่ไหมฉันให้ยืมเท้าจ้า
ใครจะทีนี้กันให้ใครเริ่มก่อนล่ะ ให้พี่อ้อยดีกว่าเนาะพี่อ้อยดูแข็งแรงที่สุด
อ่ะเราขอ prop ก่อนเราขอ prop ก่อน
เอาขอพร้อมก่อน
จะเลือกอะไรก็ได้เป็น prop นะฮะแล้วเวลาล้มเนี่ยเดี๋ยวพี่หมากจะเป็นคนคอยประคองกองก่อนคอยรับ พี่หมากจะเป็นฝ่ายรับในค่ำคืนนี้
ฉันว่าพี่อ้อยกับน้องแก้มพี่อ้อยกับน้องแก้มน่าจะปลอดภัยนะ
พี่อ้อยก่อนเลยมะ
เอาพี่อ้อยก่อนพี่อ้อยเลือกพร็อพเลยค่ะ
เฮ้ยรับดีๆนะพี่อ้อยอะไรหายากนะเว้ย
พี่อ้อยหักแล้วหักเลยนะเธอ
หักแล้วหักแล้ว หายากนะเว้ย
ไปโรงพยาบาลไม่ได้นะ
ไม่ได้หรอ
โอ้ต้องไปแถวคลองหลอดอะไรมี ฉันว่าพี่อ้อยพร้อมยังจ๊ะพี่อ้อยจะเป็นเดินก่อนจะเป็นเดินเป็นน้องชายแบบเดินเพ้อเพ้อแล้วก็จะไปล้มข้างหน้าพระเอก
อ่ะ เราต้องมี music ด้วย
พี่อ้อยคะพี่อ้อยเพ้อไปแล้วค่ะ คือเดินแบบเพ้อเบาๆอะค่ะ
อ่ะ music ประกอบฉากหน่อย
โอเค น้องเชมเดินเลยนะ คุณคะเดี๋ยวค่ะหยุดหยุด
หยุด
นั่นคือการล้มของพี่อ้อยหรือว่าไม้ม็อบมันล้มไปคะ พี่อ้อยเราไม่มีศิลปะหน่อยเมื่อกี้เอาไปถือเป็นว่าน้องใหญ่ก็แล้วกันนะถ้าไม่ใช่โซซาเซมาโซซาเซ พี่อ้อยถึงแม้ว่าสรีระเราจะเหมือนด้ามม็อบก็ตาม เราก็ต้องสู้ไม่ถอยนะคะ1 2 3พี่อ้อยล้มคนเดียว
1 2 3
ผมว่าเขาทำเต็มที่แล้วล่ะ จริงๆพี่เหนื่อยเหนื่อยด้วยเหนื่อยด้วย
อ่ะ คนที่สองชื่ออะไรนะ
น้องแก้ม
น้องแก้ม
ลักษณะการล้มพี่อ้อยเหมือนเป็นด้ามเสาที่หักลงมาอย่างนี้เลยอย่างเงี้ยน้องแก้ม
น้องแก้มเลือกอุปกรณ์ค่ะลูก
เลือกอุปกรณ์เลยค่ะ
เปรี้ยวๆหน่อย
เบอร์อย่างเดียวเหรอ
เปรี้ยวๆ
อย่างเดียวเนาะเอาอย่างอื่นไหมคะ แก้มพี่เป็นภูมิแพ้อย่าสะบัดสิ ไม่ได้ทานยา โอ้ยแก้ม
นี่พิธีกรหญิงนี่เรื่องมากเหมือนกันนะ อ่ะพร้อม music
อาการเหมือนถังเบียร์หกใส่มา
หมานี่เกรงขาเลย
ออกมาไกลกันเรานั่งไอ้บ้านพี่เอกเมื่อกี้เขาใช้ลมหายใจเดียวกันเลยอ่ะ มา ได้กลิ่นลมหายใจน้องแก้มมา
เปล่ากั้นหายใจอยู่ครับ รอเล่นรอเล่น
ได้กลิ่นหน้าพี่หมากมา ได้กลิ่นปะ
กั้นหายใจเหมือนกัน
เยี่ยม
ตามไปตามรังเกียจ
ไอ้
ซึ่งกันและ
เอาล่ะทีนี้มาถึง เต
ในบัตรประชาชนชื่อสมชาติวะ
เต้เต้พร้อมนะคะ
โอ้จะเต้ม้วนเสื้อขึ้นไปจ้ะ
พร้อมแล้วขอ music โอ้ย
แต่ เธอเข้าใจอะไรผิดหรือเปล่า
สุดอ่ะ
เขาดูคะแนนล้มแต่ไม่ได้ดูคะแนนโชว์เต้นตรงนี้ ลีลาตรงนี้เด็ดมาก เข้ามาถึงตรงนี้ธรรมดาเชียว
ถือว่าแต่ละคนก็มีหลากสไตล์นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยน้องคิมนี่จะต้องตัดสินใจแล้วล่ะ
ใช่ค่ะ เชิญสามท่านข้างหน้าเลยค่ะเชิญเลยค่ะ
ใครจะได้หอมแก้มพี่หมากนะ
ตัดสินเลย
แล้วยากจังอ่ะ
คิมเป็นคนชี้ชะตา